ในเมื่อเอาตามเกมกติกาของสนามเทศบาลตำบลปากคาดดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสลับสับเปลี่ยนกลับมาเป็นเรือไทยแลนด์ไทยแลนด์ในนามเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยจากพลสาพลสาจากท่าบ่อท่าบ่อหนองคายไล่บนไล่เบียดไล่เสียดไล่สีไล่ขยี้จี้กันอยู่กับทางด้านของเรือดังไม่ธรรมดาทีมงานไก่ทองทีมงานผู้พันแอในนามแฟมิลี่ไก่ทองสาวบ้านเถินสาวบ้านกันเมืองบุรคมแฝงเวียงกันไล่ขยี้จี้กันอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงจะตามทันไม่ทันในเมื่อเที่ยวแรกพายมาเที่ยวนี้ตะพายก็จบเดินทางกลับหนองคายดูสิว่าทีมงานเจ้าแม่บัวลอยจะตามทันหรือไม่ทัน
หรือไม่ทันผ่านมาเลย200 เมตรอยู่ขนาดนี้บอกว่าเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยพยายามรู้ตัวว่าเป็นรองยังไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ทันภายหลังจะแซงขึ้นมาภายหลังจะแซงขึ้นมาดูลักษณะนี้บอกว่าไก่เอ๋ยไก่ทองแล้วภายหลังจะแซงหนีอยู่ภายหลังจะแซงหนีอยู่ว่าเจ้าแม่บัวลอยจะไล่บอลไล่ปีไล่ขยี้ทันหรือไม่ทัน
จะทันหรือไม่ทันเจ้าแม่บัวลอยไล่ขยี้กี่กันขึ้นมาอยู่เจ้าเล็กก็ไล่ทันกอดคอหอมแก้มได้หรือไม่ไก่ทองยังหนีอยู่หนีนะตาเฉยยังไล่กันขึ้นมาอยู่แล้วจะทางยังเหลืออีกยาวไกลบัวลอยบัวลอยจะแซงได้หรือไม่ได้
หรือไม่ได้เอาเลยไว้ไทยแลนด์ไทยแลนด์เสียฝั่งไทยฝั่งไทยเจอสปปสปปเจอไทยแลนด์โอ้ยไม่รู้ว่าใครจะนำใครไม่รู้จะนำใครเจ้าแม่บัวลอยเจ้าแม่บัวลอยจะตะคุบแสงแฟมิลี่ไก่ทองได้หรือไม่ได้
ได้ไม่ได้ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้เข้าสู่ 200 เมตรสุดท้าย 200 เมตรสุดท้ายเจ้าแม่บัวลอยรู้ตัวไปร้องไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างขุดต่างคนต่างคุยต่างคุยต่างไกลบอกว่าตายไม่ตายแล้วเจ้าแม่บัวลอยจะแซงคืนได้หรือไม่ในเมื่อ
โอ้
ไก่ทองไก่ทองตัดหนี้แล้วก็บัวลอยบอกว่า
แล้วบัวลอยก็
บาดแผลไม่ไหวครับไปตายที่โรงพยาบาล
ไหวจริงๆครับเจ้าแม่บัวลอยครับก็สมศักดิ์ศรีแล้วครับบอกว่า
ไปก็ตาย แล้วก็ปล่อยเรือควงแขนกันไหลเข้า
เส้นชัย
เรียบร้อยครับ
แต่กับผู้ที่ชนะก็คือกองเชียร์นะครับปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณตัวเองด้วยที่นั่งชมนั่งเชียร์จนถึงถ้วยสุดท้ายนะพี่น้องเนาะแม่ โอ้
ครับก็น่าจะไม่มีปัญหาครับแชมป์ประจำปี พุทธศักราช 2568 ถ้วยพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเทศบาลตำบลปากคาดได้แก่เรือ
ได้แก่เรือ
แฟมมิลี่ไก่ทอง บ้านเกินเมืองบุรคมแฝงเวียงจันทร์ครับพี่น้อง
ยินดีนะครับยินดีกับทาง พี่น้องทางเมืองทุรคมนะฮะ นครหลวงเวียงจันทร์นะครับสาวบ้านเกินด้วยนะฮะ อ่ะ
ครับวันนี้ครับการบรรยายเรือเราทั้ง4ท่านครับให้คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพครับหลุดออกจากปากทีมงานผู้บรรยายครับไม่ได้มีเจตนาเป็นการดูถูกดูหมิ่นผู้หนึ่งผู้ใดครับเพียงแค่อยากสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับสนามแห่งนี้ครับถ้ายังมีความดีความชอบอยู่บ้างครับยกความดีความชอบทั้งหมดให้ท่านนายกพิรมยนต์ทันพร้อมทีมงานจากเทศบาลตำบลปากคาด
ครับ
วันนี้เราสี่คนโดยการนำของท่านนายก
ชยพลวงศ์สว่างครับนายกเทศมนตรีตำบลไคเส
ครับผมพัฒนพงษ์ภาแสงครับรองประธานเทศบาลตำบลศรีพนาอำเภอเซกาครับ
ครับผมสมหมายจันทรัตน์ครับ ข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุขครับผม
ผมนายมงคลประวิเศษครับบ่าวบ้านทากิ่งครับ
วันพรุ่งนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราทั้งสี่คนขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณทีมผู้บรรยายนะครับทั้ง4ท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับสรุปนะครับ อันดับที่3นะครับเจ้าพ่อคำแดงอันดับที่2เทพสอนชัยนะครับรองอันดับ ชนะเลิศอันดับ1นะครับเจ้าแม่บัวลอยและก็ทีมชนะเลิศของถ้วยพระราชทานทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันธบดีครั้งที่16สนามเทศบาลตำบลปากคาดได้แก่ทีมเรือ แวมรีกระทองสาวบ้านเกินเมืองทรคมนครหลวงเวียงจันทน์ นะครับขอบคุณนะขอบคุณพนักงานเทศบาลทุกท่านด้วยนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในหน้าที่การงานต่างๆนะครับถึงบทบาทวันนี้นะครับเดินทางมาถึงช่วงวันที่2นะครับ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับเก็บเก้าอี้สีชมพูนะครับถ้าไม่งั้นก็ตัวหนึ่ง200นะฮะยังไงก็รบกวนเก็บเก้าอี้นะครับเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยเพื่อทำพิธีมอบ รับถ้วยรางวัลพระราชทานอีกทีหนึ่งครับ
กุ้งเต้นกุ้งเต้นเนี่ยกำลังยามยันหลายบ่นั่นน่ะ ถ้าเยอะเนี่ยมีเยอะไหมจองเลยจองเลยเท่าไหร่ กุ้งเต้นเนี่ยกุ้งเต้นมาด้วยเนี่ย เอากุ้งเต้นเนี่ยเขายามยันเนี่ย เอาจองเลยจองทั้งหมดเลย
ครับก็ขอที่เชิญนะครับทางผู้จัดการทีมนะครับรวมถึงลูกทีมเรือด้วยนะครับเพื่อเป็นเกียรติกับทีมชนะเลิศนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับทำพิธีรับถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันธบดีนะครับนามพระฉายาลักษณ์นะครับ ยังไงก็เพื่อเป็นสิริมงคลกับทีมเรือด้วยนะครับแล้วก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับที่อยู่ในบริเวณนะครับโดมอเนกประสงค์ของลานพญานาคเทศบาลตำบลปากคาดวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับที่ เป็นการป้ายประชาสัมพันธ์งานนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก่อนจะถึงพิธีมอบรางวัลนะครับขอบคุณไปยังร้านสุเกตริมโขงนะครับบริหารงานโดยช่างกีนะครับร้านปีดาปาจุ่มคุณศิวัฒน์สุภักดีร้านป้ายโจโฆษณาบริษัทเพิ่มพูนมาร์เก็ตเกยุนอาหาร